กินให้อร่อยนะจ๊ะแม่
เอ๊ะ ฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันเหรอจ๊ะลูกเอ้ย
อ๋อ ก็เห็นว่าพ่อทองนะจ๊ะเขาลงทุนทำบ่อเลี้ยงปลาจ้ะแม่
อุ้ย ตาขวาแม่กระตุกอะจ๊ะลูก เหมือนจะเกิดเหตุร้ายกับแม่ยังไงก็ไม่รู้
พี่ปลาหมอคางดำอ่ะมันกินทุกอย่างเลยนะ แล้วถ้ามันหลุดออกไปอ่ะมันจะไม่เป็นปัญหากับปลาท้องถิ่นใช่ไหมพี่
น่าเรามีหน้าที่เลี้ยงก็เลี้ยงไปให้อาหารไปมันจะได้โตไวๆพอมันโตปุ๊บเราก็จับมันไปขายเราก็รวย
แม่จ๋า กินข้าวได้แล้วจ้ะแม่ อยู่ไหนเนี่ย ว้ายทำไมมีแต่ปลาหมอคางดำเต็มไปหมดเลยอะ
ลูกเอ้ย แม่อยู่ตรงนี้
เอ้า แล้วแม่ไปอยู่ทำไมตรงนั้นล่ะจ๊ะ
เขาแอบเลี้ยงปลาหมอคางดำแล้วมันก็หลุดมาบ่อของแม่มันกัดกินร่างของแม่ แม่ไม่มีที่อยู่แม่เลยต้องมาสิงตรงนี้
เรื่องเนี้ยต้องถึงหูผู้ใหญ่บ้าน
ข้ารู้นะว่าเอ็งแอบเลี้ยงปลาหมอคางแดง
คางดำ
คางดำผิดกฎหมายและแถมยังปล่อยหลุดออกไปทำลายระบบนิเวศด้วยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าฉันให้ผู้ใหญ่ล้านหนึ่งเรื่องเงียบไหม
ข้ามีแล้วเนี่ย
เฮ้ยหยุดนายทอง
เฮ้ย
ข้าขอจับเองข้อหาเพาะเลี้ยงปลาหมอคางแดง
คางดำ
แถมเองอ่ะยังติดสินบนอีกหนึ่งข้อหาไปคุยกันที่โรงพัก
คิดจะมาจับเราเนี่ยคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร เฮ้ย
ไม่ต้องให้กฎหมายมันจัดการหรอกฉันนี่แหละจัดการพี่เอง